ฮู้ในที่สุดเราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์สักที เป็นไง ไม่เหนื่อยใช่ไหมเนาะเนาะ
โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อย เดินทางมาก็ตั้งไกล จะมาฮงมาฮู้อะไรกันเล่า
นี่พวกคุณ อยู่ในสถานที่ทางการ กรุณาให้เกียรติสถานที่ด้วยนะครับ
จารย์ครับจารย์ครับจารย์รู้ไหมครับอันนี้รูปปั้นอะไรครับเก่าเก่าแถมยังมีปีกด้วย
อืม อาจารย์เองก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ อาจารย์สงกรานต์พอจะทราบไหมคะ
ผมว่าอาจจะเป็นรูปปั้นเทพีแห่งชัยชนะ ชื่อเทพีอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจ
โหจารย์ ถ้าขนาดนี้อาจารย์ยังไม่รู้อะพวกเราขอ say bye ดีกว่า
สวัสดี พวกท่านทุกคนอย่าได้ตื่นตระหนกไป เราเพียงแค่ต้องการให้พวกท่านได้กระจ่างเกี่ยวกับตัวตนของเราเท่านั้น
ณ อาณาจักรวิกตอเรียที่ยิ่งใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์และความสงบสุขทั้งปี
โอ้ย ช่างมันเช้าที่สดใสอะไรเช่นนี้ บ้านเมืองของเราก็แสนสงบสุข เหมาะแก่การจิบชาจริงๆ
ท่านราชา ท่านราชา มีสารแจ้งจากเมืองสปาร์ต้าว่า จะมีการเปิดศึกรบกับเราในอีก3 วัน 3 คืนขอรับ
เจ้าว่ายังไงนะ ที่ผ่านมาบ้านเมืองของเรามีแต่ความสงบสุข
แต่ท่านครับ มันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำเช่นไรดี
กองทัพของพวกเรานั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก การทำสงครามครั้งนี้ พวกเราอาจเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เออ คือนายหัวครับ คือผมมันเคยได้ยินเรื่องเราสมัยคุณโตคุณย่ามาว่าใต้หมู่บ้านเรานี่มีศาลาเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ ผมว่าเติ้นอาจจะช่วยเราได้นะ แต่หมู่เรานี่ต้องนำของสีเหลืองไปถวายให้เติ้นก่อน หากเป็นเช่นนั้นพวกเราจงรีบออกเดินทางกันเถิด ที่นี่เนี่ยเหรอที่เจ้าบอกกับข้า ตายแล้วครับนายหัวเติ้นจะได้เอาของมาถวายให้รูปปั้นเทพีไหม อ้าวแล้วพวกเจ้าเตรียมอะไรมาถวายเล่า
นี่ขอรับ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่
หรือว่าอีเป็นอันนี้ เฮ้ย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  โอ๊ย เฮ้ ไม่มีอะไรครับ ผมว่ารอบนี้แหละต้องจ่ายแน่นอนครับนายหัว
นี่เจ้าเป็นใคร ทำไมตัวเหลืองอย่างนี้
ฉันคือลูกเทพ ฉันสามารถช่วยเหลือเทพีได้
สาธุ ขอให้ท่านเทพวิกตอเรียเห็นความจงรักภักดีนี้ นำพาให้พวกเราได้ชัยชนะมาเถิด
บัดนี้ข้าเห็นทางความจงรักภักดีของพวกเจ้าแล้ว ข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง
เฮ้อ ในที่สุดไอ้พวกกระจอกก็มา
อะไรนะ เจ้าได้ยินไหม ไหนเจ้าว่ามาใหม่สิ
โอ้ย เจ้าเมืองกระจอก วันนี้พวกเจ้าได้เสียเมืองกันแน่
ที่แท้ก็มีปัญญาสู้คนแค่นี้อย่าเสียเวลาเลย
ในที่สุด เมืองวิกตอเรียก็ได้ชัยชนะไปด้วยความไม่ประมาทและศรัทธาในเทพี
ยินดีด้วย
เสียงอะไรน่ะ
ข้าเองล่ะเทพีวิกตอเรีย บัดนี้พวกเจ้าชนะแล้ว ข้าจึงมาแสดงความยินดีกับพวกเจ้าด้วย